พี่หนุ่ย
ดีใจ
พ่อกินข้าวอิ่มแล้ว
ดีใจดีใจ
พ่อบอกดีใจดีใจ พ่อบอกดีใจดีใจ
ดีใจ กินข้าวอิ่ม กินข้าวอิ่ม
กินข้าวอิ่ม
กินข้าวกลางวันอิ่มพอดี
กินข้าวกำลังอิ่มพอดี เอ้ยพ่อบอกกินข้าวกลางวันอิ่มพอดี
ตื่นนอน ตื่นนอน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ ดีมาก ดีมากมากให้ ยกของเลย
เออชูสองนิ้วเรื่อยๆ โอเค เออ เก่งจังเลย
ดีมากมาก
อืม
ไม่รู้จะให้อะไร
เออจ้ะ
ไม่รู้จะให้อะไร
ให้หัวใจ ให้หัวใจ
ลูกกับลูก ลูกรัก
ให้หัวใจจุ๊บจุ๊บ
ลูกให้ข้าว ลูกจัดข้าวให้กิน
จ้า
ลูกจัดข้าวให้กินอย่างนี้
จ้า
อิ่มแล้ว
จ้า
ไปตรวจโรงพยาบาลมาก็บอกว่า พ่อขาดน้ำ ไปตรวจโรงพยาบาลมา พ่อต้องกินน้ำเพิ่ม
จ้า
พ่อต้องกินน้ำเพิ่มอีก ครึ่งลิตร น้ำหายไปหนึ่ง น้ำหายน้ำในร่างกาย
จ้ะ
ตรวจแล้ว น้ำหายไปครึ่งลิตร บอกว่า
เอ้ย แม่มาแล้ว
ต่อไปให้ได้กินน้ำเพิ่ม
เออ พี่หนุ่ยก็มาให้ดอกกุหลาบหกดอก
อ๋ออ๋อ
โอ้เยอะแยะเลย
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ใครมา
แม่มา
อ๋อ
แม่มา
แม่มา
แม่แม่หิวข้าวอ่ะ
แม่มา แม่ไปกินข้าวมา
ไปกินข้าว
แม่บอกแม่หิวข้าว
อืมได้ยิน
แม่ตื่นแม่หิวข้าว
หอมถาดหอมกับข้าวตา
อ๋อ
หอมกับ
มีกับข้าวกิน
หอมกับข้าวตา
หอม หอมข้าวตาเลยหิว
อืม
เอออะไรวะ
อะไรวะอืม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้ค่ะ
ดูเหตุการณ์ ดูเหตุการณ์บ้านเมือง
ขอบคุณลุงหม่อมแล้วก็
ดูเหตุการณ์บ้านเมือง
ลุงหม่อมให้ดอกกุหลาบ
ของบ้านเมือง
เมื่อกี้ลุงหม่อมมาให้ดอกกุหลาบด้วย
นะ
จ้ะ ลุงหม่อมมาให้ดอกกุหลาบ
นี่มีมาพวกนี้
เอ้ยพ่อโทษ อุ้ย
ดีใจดีใจ
ดีใจดีใจ
ดีใจดีใจ ให้กำลังใจ
พ่อชูสองนิ้ว
อะไร อะไรวะ ตื่นไหม ตื่นมันกำลังกินข้าว ยายบอก อะไรวะ ยายหิว ยายออกไปกินยา ยายเพิ่งอิ่ม อิ่ม ยายเพิ่งอิ่ม
พ่อสะกิด พ่อสะกิดแม่
พ่อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อทานข้าวอิ่มแล้ว <laughs> พ่อพ่อจะเอาหัวขึ้นมาอีก
แล้วก็ไม่ขึ้นแล้ว
พ่อแงะฮะ
ไม่ขึ้นแล้ว
เออตรงนี้แหละไอ้ไม่ใช่หมายถึงว่าเอาเอาหมอนรอง
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ไปออก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก็ออกไปไว้ข้างนอกนะตา
ขึ้นมาอีกหน่อยไม่ใช่ ขึ้นมาอีกหน่อย
ฮะ
ขึ้นมาอีกหน่อย เดี๋ยวเอาหมอนรอง
ยายจะไปไหน
ไม่ เดี๋ยวเอาสมอมาไง
อสมดตาเยี่ยมตา
อ๋อ มีใคร มาสอบมีใคร
อสมมาลงทะเบียนหมอพร้อมให้พ่อ แล้วก็สแกนใบหน้าด้วย
ไม่ไม่ อ่ะ กินข้าวไม่กินแล้ว ก่อน
แม่แม่ถอยหลังไปอีกดิ
พ่อกินข้าวไม่กินแล้ว
อยู่น้ำเหรอแม่กินน้ำ
กินข้าวไม่
สวัสดีค่ะ
เอาน้ำมากิน
เมื่อคืนพี่ เมื่อคืนพี่อะไร เมื่อคืนพี่หลับคาโทรศัพท์เลย
บอกเขาบอกเขา
พี่หนุ่ย
บอกเขาเล่นกลางวัน
พี่หนุ่ยบอกเมื่อคืนพี่หลับคาโทรศัพท์เลย
อ๋อจะไปด้วย
แม่ต้องถอยมาทางติดติดพ่ออ่ะ เอ๊ะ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  อ๋อหมอนขั้นอยู่ เออโอเคแล้วโอเค เอ็นมาใกล้ๆกันเออ นั่งก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวอาหารไม่ย่อย เดี๋ยวเป็นไอ้นี่อะไรกรดไหลย้อน
นั่งนั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อน สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไหนชูสองนิ้วอีกจี เอ้ย
เอาขวดน้ำมาด้วย
จ้ะ เมื่อกี้พ่อกินน้ำหมดไปสองขวดแล้วนะเช้าเนี้ย
อ๋อ
เช้านี้พ่อกินน้ำหมดไปสองขวดแล้วนะสองขวด
เยอะแล้วนะเยอะแล้วนะ
สองขวดนี้เท่ากับหนึ่งลิตรนะ
แล้ว
สองขวดเมื่อเช้าเนี่ยนะลิตรหนึ่งแล้วนะ
นี่กินอะไร
พ่อกินเช้าตอนเช้ากินไปสองขวดแล้วนะ หิวไหมหิวจัดอะหิวป่ะหิวป่ะ
นี่กิน
สองขวดนี้เท่ากับหนึ่งลิตรนะ
กิน เยอะไป เยอะเข้าไป
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ พ่อกับแม่มีกำลังใจเยอะเลย เฮ้ยหรือพ่อทำมือเย่พ่อแย่แม่
แม่นอนหลับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ ลุงหม่อมให้มา แล้วก็หัวใจสีส้ม แล้วก็แม่ปลา แม่ปลาให้มา ให้หัวใจสีส้มมาด้วย
อืม
<laughs> เออพ่อชูสองนิ้ว ยกสูงสูงยกสูงสูงยกสูงสูงอ่า
ยกขึ้นสูงๆไง
แม่ปลา แล้วก็ พี่หนุ่ยสวนปฏิพัฒน์
ไม่
สวนปฏิพัฒน์ให้ดอกให้ให้ดอกกุหลาบมาอีกหกดอก โอ้โหขอบคุณค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านเลยค่ะ
แม่หัวเราะ แม่กินข้าวมาหัวเราะยิ้ม
ค้าขายเจริญรุ่งเรืองการงานเจริญก้าวหน้านะคะ
แม่หัวเราะยิ้ม แม่หัวเราะยิ้ม แม่ดีใจ แม่พักผ่อนพ่อ เข้ามานอนกับพ่อ วันนี้ ข่าว ฮะ มันที่ไหน
อืม
ฮะ
อะไร
มันอยู่ที่ไหน
อยู่ที่เอ้าก็อยู่ที่บ้านไง อยู่ที่บ้าน <laughs> ก็กลับมาบ้านแล้วไง ก็อยู่บ้านไง
เออ ยังไม่เข้ามา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs>
อุ้ยอุ้ยเอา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 